Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ โอเค
สวัสดีฝ้าย
สวัสดีค่ะ
ไปเดินหน้า
เดินหน้านิดนึง
นิดเดียวเดียวโอเคพอ
ชุดน่ะ ชุดไหนอลังการ
เออเออ
เออ
ไม่เห็นด้วยนะประเด็นไม้บัง
ไม่เห็น ว่าคำถาม
ไปสามสองหนึ่ง
โหไม่ไปบางจริง
ไปเลยห้าสี่สามสอง
ไปวันนี้มาร่วมงาน จี คิว
ใช่ค่ะใช่
จีคิวเมนวันนี้จ้า
มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณหมอนะคะ คุณหมอโจ้ The Dentist นะคะ แล้วก็คนที่ได้รับรางวัลทุกคนเลยค่ะ
อ่า
ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เชิญมา
อ่าฮะวันนี้ก็คือมีด้วยความแบบหนุ่มๆที่แบบเพียบพร้อม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ตามคาดเลยก็เป็น เป็นอะไรที่เราติดตาม
อืม
อยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า ก็ยินดีด้วยกับทุกๆคนนะคะ ที่ได้รับรางวัล
ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างครับปีหน้าของเรามีโปรเจกต์ยังไงบ้าง
ปีหน้าของเรานะคะ Broken of Love ก็จะได้ launch ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ต้นปีเลยใช่ไหมคะ หรือว่าต้องรอ
ก็ประมาณต้นปีค่ะ ช่วง เดือนน่าจะเดือนสามเดือนสี่ ให้ได้ชมกันค่ะ
อันนี้ก็คืออยู่ใน process การตัดต่อ
เตรียมงานค่ะ เตรียมงาน
อ่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นแรกของค่ายของตัวเราเองเลยบริษัทเราเองเลย
ใช่ค่ะ
ก็เดบิวต์เราเลยด้วยเรื่องนี้เออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในฐานะผู้บริหารด้วย
ยังไงบ้าง
เป็นผู้บริหารเองมันต้องเตรียมตัวยังไง
ใช่ค่ะ
เออ
บ้างเพราะมันจะต้องแบบจัดแจงทุกอย่าง
โห มันเหนื่อยมากเลยค่ะ <laughs> แบบปกติเป็นนักแสดงเราทำการบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่า พอ พอที่เราต้องมาเป็นแบบผู้จัดเองด้วย เราต้องทำเองทุก process ต้องเข้าเอาตัวเข้าไปอยู่ในทุก process ที่เรา ที่เราจัดเตรียมมันก็เลย ต้องหนักนิดนึงค่ะ แต่ก็เต็มที่ค่ะเต็มที่
แล้วมันกดดันไหมคะเอาจริง
เออทำเอง
จริงๆฝ้ายไม่ได้กดดันนะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายมีทีมงานคุณภาพ แล้วก็มีบุคลากรที่อยู่รอบข้างแล้วที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันสำเร็จฝ้ายเลยรู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้กดดันฝ้ายแค่ทำตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ในการทำงาน แต่ละ section ต่างกัน แต่ว่าบุคคลรอบข้างฝ้ายเป็นบุคคลที่มีคุณภาพแน่นอน
แล้วกว่าจะฟอร์มทีมแบบหาทีมงานคุณภาพมาได้นี่ยากไหมฝ้าย
ยากไหมหรอ ยากเหมือนกันนะคะ ยากเหมือนกันค่ะ ก็กว่าจะรวมทีมก็ ก็เฟ้นหาอยู่อยู่นาน แต่ว่าก็อย่างที่ฝ้ายบอกว่า
ไม่เกี่ยว
โอเคไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวกับเรา
Thank you so much Thank you Hello you
ต่อพี่ อ่ะต่อจากฝ้ายเป็นไงลูก
อ่ะ
ค่ะก็พูดถึงไหนแล้วนะคะ
ต่อเลย
เออยากยากทีมงานกว่าจะหามา
อ๋อ
ทีมงานทีมงาน
ก็เป็น แต่ด้วยความที่ ทีม production ทีมผู้กำกับทีมบท เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วฝ้ายก็เลย ได้รับโอกาสจากพี่ๆนะคะก็มีแบบอะไรที่ทำให้ช่วยฝ้ายตรงนี้ได้ฝ้ายก็
อืม ไม่ได้ยิน
ดีใจมากค่ะดีใจอุ่นใจเลยที่มีทีมนี้
ใน ในสังกัดตอนนี้คือบริษัทเรานี่มีนอกจากตัวเราเองแล้วมีมีเด็กๆ
ใครได้ละ
มันเฟ้นหามาได้แล้วใช่ป่ะ
สังกัดอีกไหม
เดี๋ยวจะบอกทีหลังเนี่ยจะแถลงข่าวทีเดียว
อ๋อแสดงว่าไม่เปิดตัวเหรอ
อ่า
นะคะใช่เดี๋ยวจะเปิดตัวทีเดียวค่ะ
แสดงแสดงว่าเราจะเปิดตัวคู่เราใน
เราจะเปิดในนี้ด้วย
วันไหนยังไงเลย
เดี๋ยวเราจะเปิดตัวคู่เราเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ
มันตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าหลายคนก็อยากจะรอรู้ว่าเอ๊ะใครจะมาเป็นเคมีคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออพูดกับฝ้ายอ่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพราะตอนนี้ก็อยู่ใน process ที่ ที่เรากำลังแบบ ชั่งใจเพราะตอนนี้มี candidate แบบหลายคนมาก
คือเคาะมาแล้วแต่ว่าไม่มีเคาะเข้ารอบมาแล้ว
แต่ทุกคนก็คือเลือกเอง
ๆยังไม่ได้เคาะใครเข้ารอบนะเอาจริงๆแต่ว่าแค่ แค่รู้สึกว่า มันตัดสินใจยากมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้น ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอไม่
เออเออเอาเกณฑ์
ไม่งั้นพี่
นานเกินรอ
อะไรมา
ถามแล้วกันองค์ประกอบของคู่ฝ้ายที่จะมาเป็นคู่เรา
เออ
เออ
มันจะต้องมีแบบไหน
เออเกณฑ์ละเกณฑ์เกณฑ์
เคมีต้องการอะไร
ที่รู้สึกว่าเคมีมันถึงจะเป็นเคมีเคใจ
element มันต้องเป็นยังไง
จริงๆแล้วคนที่
เคมี
ใช่
โอ้ยรอด
ที่ฝ้ายรู้สึกว่า
speed ชี speed รถ
จะยืนข้างๆกันได้หนึ่งต้องมีแบบ เอาจริงๆต้องรักในงานในงานแสดงเหมือนกันแล้วก็
อืม
มี character ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เออ นางทนุถนอมเหรอ
แสดงว่ามันต้องมีคนโดน
เขินเองเหรอ
จะเขิน
ใจ
เขินเอง
สิ
หรือเปล่ามันถึงไม่อาการ
เหรอ
ยังไม่ได้ประกาศ
แบบเนี้ย
มันต้องทัชอะไรยัง
เลยเป็นใครเขิน
เขินแล้ว
ไงอ่ะ
แล้ว
หรือว่า
ภาพในหัวแสดงลอยมา
หรือว่าหรือว่าฝ้ายมีในใจแล้วเลย
เออ
ไม่ไม่มี
สามารถพูดปุ๊บหน้าเขาลอยมา
เออหน้าลอยมา
เพราะว่าเธอแบบ
หนูยิ้มไปพูดไป
หูร้อนไป
เออ
อะค่ะ
หมดแล้ว
หน้าแววตาหน้า
เป็นเป็นหน้าใหม่หรือหน้า
หน้า
อะไรไปหมด
เก่า
ใหม่หรือหน้าเก่า
เลยอ่ะ
พี่รู้จักไหม
ทุกคนน่าจะ
เออ
คือแววตา
รู้จักอยู่แล
อุ้ย
สีหน้าไป้เลยพอพูดถึงแบบเออ
ว
ทุกคนน่าจะ
ที่เขาอ่ะเธอไป
ไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่า
แต่ก็
เออ
เอา
เคย
อ้าว
พี่เคยเห็นไหม
แต่ว่าผ่านผ่านงานมาในวงการมาแล้ว
เออมีไหมเขาเคยผ่าน
ไม่
มีชื่อ
งานอะไรในวงการไหม
เห็นหน้าละอ่อไหมเห็นหน้าละอ่อไหม
เออ
อักษรย่อ
เราอยู่ในช่วงโดนหลอกถามนะคะ
ไม่อย่างนั้นฝ้ายช่วยระบุสิว่าอะไรคนนี้มาถึงทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยพอมองปุ๊บแล้วมันเซนส์เรามัน
ด้วยความที่ตอนนี้มันมี candidate หลายคนเราไม่สามารถเจาะจงได้
อ่า อ่า
อ่า
ตอนนี้ก็มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
รู้สึกว่ามีทั้งที่พี่ๆคุ้นตาและไม่คุ้นตา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งอย่างแน่นอนอย่างแน่นอนไม่ปิดไม่กักอะไรเลย
อ่า เออ
แต่ตอนนี้แบบ
แต่คนที่ทำให้เราเขินเนี่ยมันใหม่หรือเก่า
อะไรนะคะ
คนที่ทำให้เราเขินเนี่ยใหม่หรือเก่า
เขินเพราะว่าไฟจะตอบไม่ถูกแล้วไฟจะหลุดตอนเนี้ย
ปีหน้าเหรอปีหน้ารู้ต้นปี
ปีปีหน้าปีหน้าต้นปีน่าจะรู้ค่ะอะไรนะคะ
อืม
แสดงว่าฝ้ายก็อยู่โพเดิมใช่ไหม
โพเดิม
ก็อยู่โพเดิมหรือเปล่านะ
อ่า
อ่ะ
อ่า
อยาก
จะหวานเหรอ
โพเดิม
เออจะลองไหมล่ะ
โพเดิมโพเดิม
สวิสไหมล่ะ
อ่ะยังไงเนี่ย
หรือว่าจะเป็น
เอาจริงๆเวลาพี่ๆถามหนูนะหนูรู้สึกว่า หนูประหม่าได้เลยนะเพราะว่าแต่ละคำถามมาจึ้งมากแล้วหนูไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว
เออ ถามปกติเลย
อันนี้อันนี้อันนี้มันถึงกระบวนการไหนแล้วที่จะเคาะว่า
ตอนไหนล่ะ
เขาจะมาเป็นคู่เราตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการสรรหาแล้วไหนแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
ใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยที่มาตรงนี้กับเราอะป้า
เดินหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออเดี๋ยวได้ทราบ <laughs> เดี๋ยวได้ทราบ
เออ
อ่า
ไม่หลุดเลย
อ่ะโอเค
แสดงว่าเรามีเรื่องเตรียมไว้แล้ว
มีมีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
อ่าไม่งั้นพี่ถามเลย
ถามต่อ เอ้ยตาย อันนี้
ฝ้ายฝ้ายฝ้ายต้องเขาเรียกไงครับ
ไฟดูมี
พอเรามีคู่ใหม่แล้วว่าเราต้องทำใจ
มากนะ
ขอจับมือหน่อย
หรือเตรียม
เออ
มันเย็น
อุ้ย
เออ เออมือเย็นเหรอ
เย็น
อ่า
เหงื่อออก
ไม่แต่ในมือคือยัดแบงค์นะห้าม
ห้ามถามแล้ว
นี่
เหรอ
ไม่ได้ยัดกูกูถามนะฝ้ายคะพอเรามีคู่ใหม่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับกระแสที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
เออ feedback
เอาจริงๆแล้วอ่ะฝ้ายพยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้แบบ ให้ให้ balance ที่สุด
อืมอืมอืม
สำหรับตัวฝ้ายเองแล้วก็สำหรับตัวแฟนๆเองว่าต้องการอะไรอยากดูอะไรแต่ที่แน่ๆคือ ฝ้ายตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลยอ่ะแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะชอบกันแล้วก็ ที่เท่าที่เห็น feedback มาก็ขอบคุณแฟนๆที่รอคอยแล้วก็พร้อมที่จะ support คู่ใหม่ด้วยนะคะก็
อืม
ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนค่ะ
อืมอืมมันกลัวกระแสตีกลับไหมกับคนที่รู้สึกว่าเอ้ย เขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เปิดรับในสิ่งที่รู้สึกว่าวันนั้นที่ฝ้ายบอกว่าเรา move on แล้วอะ อยากอธิบายยังไงให้เขาฟังยังไงบ้าง
เอาจริงๆแล้วแฟนๆก็บอกฝ้ายว่าให้ฝ้ายมีคู่ใหม่สักที
เอออวยพรเรา
เออ
แบบมันมัน
อีก
อ๋อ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 
นานไปแล้วแบบเวลาที่เห็นโพลแต่ละโพลออกมาทุกคนมีคู่หมดเลย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
มีฝ้ายอยู่กับซันนี่อย่างเดียวอย่างเงี้ยบางคนเขาแบบเริ่มสงสารแล้วจาก
หรือซันนี่ก็จะเปลี่ยนโพลมาเหรอ
จากการ move on กลายเป็นแบบ เริ่มสงสารไปแล้วเริ่มมาในแนวเห็นใจแล้วว่าแบบ
อ่า อ่า
มีสักทีเฮ้อะอะไรอย่างเงี้ย
อ่
ได้ได้
ค่ะ
า
จับเข่าคุยกับซันนี่ไหม
หรือว่าซันนี่เปลี่ยนโพล
ไม่ซันซันนี่ซันนี่ก็สงสารแบบนี้แล้วซันนี่ก็สงสารแบบนี้แล้วค่ะ
อ๋อ อ่าอ่าแสดงว่าการที่เราออกมาแถลงข่าวครั้งที่แล้วคือเรา move on ตามที่เราเคยพูดไปแล้ว
จริงๆเราก็เราก็ ต่างคนต่างทำงานในสายอาชีพของตัวเองต่างคนต่างเดินหน้า ในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
อืมอืมอืม
มากกว่าค่ะก็ ไม่ว่าจะเป็นยังไงหรือไม่ว่าเราจะเคยผ่านอะไรมาก็ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ยินดีด้วยกับทุกเส้นทางของของ แต่ละคนที่ที่เดินก้าวไปข้างหน้าต่อไป
อืมอืม อืม
รวมถึงตัวเราเองด้วย
เออวันนั้นฝ้ายได้ดูที่เขาสัมภาษณ์ไหมครับที่เขามา แค่แถลงข่าวที่ไข่ที่ฝ้ายเรื่องนักจิตเขาบอกว่าที่ในไหนเขาก็ทำการตรงนี้ฝ้ายมุมมองไงเพราะหลายคนติดตรงนี้
โต้กลับอ่ะ
หนูไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วนะ
อ่า
หนูแค่รู้สึกว่าเออมันมันจะปีใหม่แล้วมันจะสิ้นปีแล้วอะอะไรที่มันผ่านมาแล้วฝ้ายก็อยากให้ผ่านไปแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะก็เริ่มใหม่กับ สิ่งดีๆที่เลือกเส้นทางที่ตัวเอง รักแล้วก็มีความสุขดีกว่าเราก็ยังถือว่าเป็น พี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็ไม่ว่าจะยังไงก็ยัง รู้สึกว่าก็ยังคงหวังดีนั่นแหละค่ะ
อืม แต่
ต่อกันไม่ไม่ได้มีไม่ได้รู้สึกว่า จะต้องอันนั้นจะต้องอันนี้หรือจะต้อง เป็นแบบไหนแค่ ทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงหรือผ่านมาแล้วก็ มันจะปีปีใหม่แล้วอ่ะก็ขอให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่าแล้วกัน
อ่า อ่า แสดงว่าฝ้ายก็หวังดีแล้วก็ให้กำลังให้กำลังใจกับคู่ของเราที่อดีตคู่ของเรา
ใช่ค่ะก็ ก็เคยหวังดียังไงก็ก็ยังคงหวังดีแบบนั้น
อืมอืม
ก็ยังคงเป็น เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องในวงการที่
อาชีพเดียวกัน
ที่ยังเอออาชีพเดียวกันอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแบบไปคิดร้ายหรือไป หวังร้ายต่อกันก็ยังยังอวยพรแล้วก็ยัง
อืม
ยังรู้สึกว่าก็ขอให้โชคดีในเส้นทางของตัวเอง
แต่ก่อนหน้านี้ฝ้ายบอกว่าฝ้ายจะฟ้องคอมเมนต์ ที่มาลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมันได้มีการดำเนินการไหมหรือว่ามัน
ก็มีค่ะมีค่ะก็มีจาก
ที่วันนั้นที่เราพูด
เอ่อบางทีข่าวมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะบางทีแบบ พอได้ยินผ่านคนร้อยคนมันสารมันเปลี่ยนไปหมดเลยมันก็มันทำให้เรารู้สึกว่าบางทีบางอย่างมันเสียหายการที่แบบ
อ่า
การถูก report งานการถึงอะไรมันมันมีผลกับงานเราอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วฝ้ายค่อนข้างที่มั่นใจในตัวฝ้ายเองมากว่าฝ้ายอารมณ์อร่วยมามากๆแล้วแล้วก็อันไหนที่มันกระทบกับฝ้ายหรือกระทบกับงานฝ้ายหรือบุคคลรอบข้างฝ้ายฝ้ายรู้สึกว่าอันนี้มันเริ่มไม่แฟร์แล้ว
อืม
มันมันมีผู้เข้ารอบไปบ้างอย่าง
ตอนนี้มีตอนตอนตอนนี้
มีมีผู้เข้ารอบไปแล้วค่ะมีผู้เข้ารอบไป
เยอะไหมคะ
ผู้
บ้างแล้ว
ฝ้าย
ที่เข้ารอบหลังจากวันที่เราแถลงไปทำไมเขาถึงได้เข้ารอบเพราะว่า
อ๋ออันนั้นเป็นฝั่ง ฝั่งแบบ inter fan
อ่า
ก็ให้ทางกฎหมายระหว่างประเทศจัดการแต่ส่วนฝั่งไทยก็จะมีผู้เข้ารอบอยู่ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นดำเนินการ
อ่า
หลักสิบไหมฝ้ายหรือว่า
อันนี้ ก็ก็มีอยู่นะคะประมาณ
เออในในในฝั่งไทยที่รู้สึกว่าอะไรที่มันล้ำลุกล้ำเกินความ
ก็เตรียมลุ้น
รู้สึก
บางทีบางอย่างอ่ะฝ้ายใกล้ใครก็หาว่าฝ้ายไปแบบอะไรกับคนนั้นคนนี้แล้วมันสร้างแบบ
อ๋อ
fake news ที่มันแบบใช่มันรู้สึกว่ามันมันลำบากในการทำงานมันลำบากในการใช้ชีวิต
คือปลุกปั่น
แบบบางคนแบบที่เขาไม่รู้เขาก็จะเชื่อโดยที่แบบ ผ่านแค่ไม่กี่วิอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่าง มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
อืม
แต่ก็เคยพยายามที่จะให้แบบให้มันผ่านไปแล้วนะแต่ว่า
ผ่านปล่อยผ่านอ่า
ก็ไม่หยุดแต่บางทีก็ความใจดีมันไม่ได้มีผล
อืม
สักเท่าไหร่กับบุคคลเหล่านั้นอะไรเงี้ย
ก็เลยใช้กฎหมาย
อืม
ใช่ก็เลยใช้กฎหมายดีกว่า
ก็คือไม่รับกระเช้า
ไม่รับกระเช้าไม่ไม่ต้องมาขอโทษอะไรไฟด้วย
เงินสดนะคะรับเป็นเงินสดเหรอ
เงินสดได้ไหม
ก็ไปว่ากันในในในทาง
ในศาล
ภาษา
กฎหมายเงินสดก็ไม่ได้อยากได้นะเอาจริงๆอยากได้แค่รู้สึกว่า
เออ
บางคนบางอย่างก็ต้องมีขอบเขตในการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรเงี้ยเพราะเราเองเราก็มีความรู้สึกนะเรามีเรามีจิตใจนะบุคคลรอบข้างเราบางคนที่แบบไม่ได้แข็งแรงพอในในที่จะเจอสิ่งดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันบั่นทอนแล้วมันก็เป็น
อ่า
toxic ในเรื่องแบบของเรื่องราวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนั้นที่เราพูดออกไปมันลดน้อยลงไหมหรือว่าเขาก็ยังสม่ำเสมอ
ก็มีลดน้อยลงนะคะลดน้อยลงบางคนก็มีขอโทษ
อืม
บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ย เอ้ยฟังความแบบ หลายๆด้านฟังหลายๆด้านอะไรเงี้ยเอาจริงๆเรื่องราวทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองอะมองให้ว่าดีก็ดีอะมองให้ว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีมันอยู่ที่มุมมองเพราะฉะนั้น
อืมอ่าแล้วฝ้ายรู้สึกรู้สึกไงว่าพอเราได้พูดทุกอย่างไปได้ปล่อยรัก
ก็นั่นแหละค่ะ
มันทำให้รู้สึกว่ามีคนรักเรามากขึ้นหมายถึงว่าคนที่เขารักเราเขาแสดงพลังความรัก
เออเออเธอเธอเธอดูคอมเมนต์วันนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อได้ดูได้ติดตามบ้างค่ะ ก็ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะคะ แล้วก็ สำหรับ สำหรับแฟนคลับฝั่งฝ้ายอ่ะฝ้ายก็แค่รู้สึกว่าใครที่เป็น family ฝ้ายรู้สึกว่าอยากให้อยากให้ชื่นชมแล้วก็เสพกันที่ผลงานมากกว่า แล้วก็ ใครจะทำอะไรก็คือปล่อยผ่านไปเถอะอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจแฟนๆที่แบบบางทีก็รู้สึกว่า ก็คงความรู้สึกเดียวกับฝ้ายแหละอะไรเงี้ย
อืม
ก็ นั่นแหละ อย่างที่บอกจะปีใหม่แล้ว
อืมแสดงว่าต้นปีเจอแน่นอนว่าฝ้ายจะมากับใคร
ต้นปีเจอแน่นอน
เออ
แน่นอน
อักษรย่อได้ไหม
เออ ฝ้ายรู้ไหมว่าฝ้ายรู้ไหมตอนนี้ฝ้ายเลิ่กลั่กมากเลยอ่ะ
มันยังไม่มีอักษรย่อสิคะ
อ้าวฝ้ายหน้าไม่เลิ่กลั่กอ่ะ
ไม่อักษรย่อลองใส่
อะไรนะคะ
มันมีในใจใช่ไหมหรือมีในหัวเสียงในหัวพูดว่าอะไร
เราเลือกมาสักหนึ่งตัว
ฝ้ายมองใครฝ้าย
กับแพ้เสียงในหัวไหมไปเรียก
ฝ้ายสัมผัสได้
คุยกับแม่ซื้ออยู่
พี่แจ็คมานะ
ไม่มีใครช่วยเลยค่ะ
แม่ซื้อ
ฝ้ายแป๊บนึงขนจะหลุดหมดแล้วจ้า
ฝ้าย
มันดึงอะไร
เออ
ช่วยด้วย
ช่วยใครเออ
เออ แล้วฝ้ายฝากฝากคู่เราฝากคู่ที่เออแบบเจอแน่
ไม่มีหรอก แน่พูดสิ บอกเขาไป
ฝ้ายเป็นนักแสดงหนึ่งสองสาม action เออ
ปีหน้านะคะ Broken of Love นะคะ ฝากพี่ๆทุกคนติดตามชมด้วย แล้วก็เดี๋ยววันแถลงข่าวนะคะ จะเชิญพี่ๆทุกคน
เมื่อไหร่
อ่
แล้วก็จะได้
เมื่อไหร่
า
ได้รู้ได้เห็นได้เจอกันนะคะ ได้สัมผัส วันนั้นอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ
อ่า
เจอเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่
พี่ต้องทำการบ้านก่อนไงว่าเขาเป็นใคร
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มันจะเร็วไปนะ ต้นปีต้นปีได้รู้กันแน่นอน อ๋อร้านขันทองใกล้เปิดแล้วนะคะ
อ๋อ
ต้นปีเหมือนกันต้นปีเหมือนกัน
มาว่า
จะเชิญนะคะพี่ๆนะคะ
โอเค
พี่พี่
จ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่ขอขออีกประเด็นหนึ่งเนาะตอนนี้แบบว่า ไม่ตอนเนี้ยบอสบอสเปิดโอกาสให้แบบ All Star กลับมาประกวด้ได้หลายคนก็จี้
โอ
ออซา
มาที่ มิสแกรนด์ออสตา
หมายถึงหมายถึงนางงาม
อ๋อคนที่ได้ตำแหน่งไป
เออมิสแก
อ่า
แล้ว
comeback ได้เราติดหนึ่งในชื่อโพลที่แฟนๆเขาอยากให้กลับม
จริงเหรอ
แฟนๆอยากให้ comeback
า เอ อ
All Star นะ
เขาบอกคนที่สามารถไปโกอินเตอร์แล้วอะกลับมาได้
ไฟว่าตอนนี้ไฟไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเลยค่ะ
แต่แต่แต่ถ้าใจอยากอยากกลับไปไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
เอาเป็นว่าไฟเป็นกำลังใจให้คนทุกคนที่ ที่จะประกวด All Star แล้วกันนะคะ
เออ
เออ
อ่าโอเคโอเคไหมโอเคโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแขวนส้นสูงไปแล้ว แขวนไปแล้ว
อ่าจบปิดจบเออ
จบ
โอ
โอเค
ไปไปไปตอนนี้นะลูกตอนนี้นะ
ไปกล้องนี้นะจ๊ะกล้องนี้นะลงหนึ่งสอง